อ่าครับรู้ปัญหาครับแต่ไอเรื่องที่จะบอระบอเนี่ยถ้ามีตรงไหนอะบอกจะได้รู้ เพราะผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่อะไม่มี ถัดมาไปประแสเรื่องน้ำบอกว่าทำไงก็ได้ผมจะผ่านทุกทีเอาให้มันได้ถ้างั้นน้ำมันแรงคนทุกทำทุเรียนทำอย่างเดือดร้อน เรื่องถัดมาเรื่อง สาม ที ซี ไฟมืดตลอดทั้งเส้น อ่า
เปิดสายยาง
ครับ
ก๊อกน้ำเราเปิดสายยางแต่ว่าตำบลเราเนี่ย เปรียบก็คือเราไม่มีกำลังเก็บน้ำเลย มันก็ไป
คือน้ำน้ำที่กรมชลมาให้เนี่ยพอ
พอ
แต่พื้นที่ที่กักเก็บน้ำเนี่ยไม่พอเพราะมันตื้นเขิน
ไม่พอ ใช่
ครับ แล้วก็ทั่วทุกทั้งตำบลวังจันทร์
ทั้งตำบลเลยตอนนี้คือทั้งตำบลเพราะว่าที่ผ่านมาเท่าเท่าอายุตัวเองนะสามสิบปีจะห้าห้าสิบปีแล้วไม่ไม่เคยมีว่าเอ่อขุดลอกสระแบบขุดจริงๆอะค่ะมีแต่การลอก
อืม
ลอกสวะหรือว่าลอก อ่ามี
วันนั้นเขามาลงสำรวจเลยนะ แล้วก็ว่าจะขอโครงการลงแล้วก็เงียบ
ไม่ไม่มีอะค่ะ ห้องมาลอก
เสนอไงเขาจะหลอก
เขาเขาไหนอะ
ไอ้เขาอบตครับ
ไม่เกี่ยวหนูหนู หนูไม่คือเดี๋ยวเดี๋ยวกรมชลเขาจัดการให้เราหมด เพียงแต่ว่าเราอยากได้ที่เก็บน้ำที่ที่เก็บไว้ได้อะ ไม่ใช่กรมชลปล่อยมาช่วยเรามาน้ำก็ผ่านไป นึกออกไหม
เราเก็บทรายไว้
เออ
ผ่านแล้วน้ำเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ประมาณแค่หน้าอกเองนะ มันมันตื้นทรายมันลงมากบหมด
มันกว้างจริงแต่ว่ามันตื้น
อืม
มันไม่พอเพราะว่ามันต้องที่มันต่ำกว้าง
อืม ครับ
มันต้องถ่ายดินออก ชาวบ้านใช้กันเยอะเดือดร้อนเยอะ
ตีน้ำมันขึ้นมานี่มันแค่ไหนครับ
ต้องชายนู้น
อ๋อ และการกักเก็บน้ำเนี่ยมันปีนี้ยังไงครับดูแล้ว
นู่นนะ ก็น้ำมันมาหน้าฝนมันก็เต็มนู่นแหละแต่ว่ามันมีมันมีน้ำล้นตรงนู้นเห็นไหม
ครับ
หัวน้ำล้นตรงนู้นน่ะ แล้วปีนี้แล้วมันเก็บน้ำได้น้อยธรรมดาต้องลึกกว่านี้เพราะทรายมันไหลมา ไม่ต้องเยอะ
อืม
ลอกไปพอปีนี้ฝนตกไม่ทรายมันก็ลงมากบอีก
อืม
มันก็เลยกักเก็บน้ำไม่ได้ ทีนี้ก็อยากจะให้เนี่ย ทางการนะหรือทางหลวงหรือว่า กรมชลอะไรนะช่วยเหลือทำไอ้ทรายฝายเก็บน้ำไอ้ฝายดักทรายอ่ะ
อืม
ไอ้ฝายดักทรายมันต้องกักถ้าไม่ทำฝายดักทรายถ้าเราขุดลอกอีกมันก็ไหลลงมากบตื้นอีก
อืม
มันก็กักเก็บน้ำไม่ได้
ไม่รู้มันเป็นดวงชะตาอะไรของตำบลวังจันทร์เกิดอุทกภัยจำได้ไหมคะที่น้ำท่วม อ่าเมื่อวันที่เจ็ดกันยา ปีปีนู้น อ่าทรายก็เต็มสระเลยค่ะ ซึ่งไม่ได้ ถ้าถามว่ามีหน่วยงานราชการไหนที่ช่วยเราคือตอนนี้หลักเลยกรมชลเราก็ไม่อยากผลักภาระให้กรมชลคือนายกเคยไปปรึกษาท่านผอ.กรมชลท่านผอ.กรมชลก็พยายามติดต่อให้เราทุกอย่างช่วยช่วยทุกอย่างนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่กรมชลไม่สามารถช่วยเหลือได้นั่นคืองบในการขุดลอกท่านสสขุดนะคะ เราเคยได้แต่งบลอก แต่ตอนนี้เราอยากได้งบประมาณที่ขุดค่ะ ขุดเอาความลึกลงไป แล้วก็คืออ่าอยากได้ผนังกั้นทราย ในในในสระค่ะ ถามว่าจังหวัดอื่นอย่างจังหวัดสระบุรีจังหวัดอะไรที่อยู่ใกล้ๆแม่น้ำงบประมาณไปอยู่นั่นเต็มเลยเห็นไหมพันเป็นพันพันหมื่นหมื่นล้านที่ที่เขาเอาเหมือนเสาไฟฟ้าเขาเรียกว่าอะไร อาดาดไปปักแต่ที่เนี่ยพื้นที่เกษตรตำบลในตำบลวังจันทร์พื้นที่เกษตรเยอะแล้วถามว่าทุเรียนอ่ะเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะเป็นเป็นที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดระยอง ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะหันมาลองมาช่วยแล้วแล้วมันเป็นการช่วยแบบอยากให้ทำแบบยั่งยืนนะคะอยากให้โยธา สูงอ่ะลงมาออกแบบมาช่วยออกแบบในการที่ว่าทำเป็นที่ดักทรายก็ได้เพื่อทรายเต็มเราเราดูดทรายไปเพราะทุกวันนี้ถ้าถึงท่านเอางบมาให้มาขุดมาลอก
อืม
เดี๋ยวก็เต็มเต็มก็ต้องขุดต้องลอกอีกก็เท่ากับเอางบหลวงมามาทิ้ง อยากยั่งยืนอ่ะท่านสสคืออยากแก้ไขแบบยั่งยืนทีเดียวค่ะ
ครับ
ยังไงก็
ก็สอบถาม
เท่าที่สอบถามนะคะมีผ่านและไม่ผ่านเราเราเอาข้อมูลตัวอย่างมาดูแล้วของเราก็ เอ่อสุ่มเสี่ยงว่าจะไม่ผ่าน เราก็เลยไม่มีเราดำเนินการแต่ว่าเรา ยังไม่ยังไม่ถึงมือค่ะค่ะเราดำเนินการ น้องน้องสสนะคะว่าโครงการดินแลกน้ำเนี่ยเป็นความฝันของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอวังจันทร์
ครับครับ ครับ
หลายๆนายกได้ได้ได้พูดคุยปรึกษากันถ้ามีโครงการดินแลกน้ำปุ๊บเนี่ย คือหลวงรัฐบาลหลวงนั้นไม่ต้องลงทุนเลย มันจะมีภาคเอกชนเข้ามาเราขอความลึก รัฐบาลก็ไม่ต้องมามีค่าใช้จ่ายในตรงนี้แต่ขอให้ขับเคลื่อนในในเรื่องนี้โครงการดินแลกน้ำให้เป็นโครงการ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ ทุกทุกทุกจังหวัดไปเลยค่ะเพราะ ในฐานะที่นายกเคยไปร่วมประชุมกับนายกในจังหวัดเฝ้าเฝ้าดูแบบเฝ้าอยากจะทำ
ครับ
อ่าแต่ว่าก็มีหลายที่ทำแล้วไม่ผ่าน อ่านั่นก็ขึ้นอยู่กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะอนุญาตในโครงการเนาะมันก็มีขั้นตอนนะคะ ดี ก็ที่ท่านสส ของเราได้ลงพื้นที่มารับข้อมูลนะคะมารับเอาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวชาวตำบลวังจันทร์แล้วก็ชาวอำเภอวังจันทร์ด้วยเพราะตอนนี้อำเภอวังจันทร์เป็นแหล่งปลูกทุเรียนเยอะ วันนี้ก็น่าจะโค่นกำลังโค่นสวนทุเรียนกันเป็นพันไร่เลยตอนนี้
ขอเอกสารอีกชุดหนึ่งที่เอามาด้วย
น้ ค่ะยังไงตอนนี้เรากำลังโค่นโค่นยางกันอยู่เยอะเพื่อจะปลูกทุเรียนยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ได้ครับ ครับโอเคก็รับทราบครับนายกวิแล้วก็ น้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในมุมของเกษตรกรเนี่ยที่เป็นคนส่วนใหญ่ของคนวังจันทร์ จะทำอย่างไรเพื่อจะรวบรวมข้อมูลประเด็นปัญหา ตั้งแต่เปิดสมัยประชุมสภามาเนี่ยผมได้ ตั้งกระทู้อ่ะโอเคเริ่มจากผมมาพบกับทางท่านผอ.จิรพงศ์สุนทรพิยา น้ำในอ่างน้ำประแส ยังคงเพียงพอ สำหรับการใช้งาน
พอค่ะไม่พอ
สำหรับการใช้งานในการเกษตรของปีนี้โอเคแต่ผมก็เอากระทู้ไปถามทางท่านรัฐมนตรีธรรมนัส พรหมเผ่าว่ามีความเพียงพอแน่ใจใช่ไหมทางท่านธรรมนัสก็ยืนยันว่าน้ำในอ่างพอแต่ผมก็ถามกระทู้กระทู้ถามเนี่ยจะถามได้สามครั้งหน้าที่ผู้แทนก็คือต้องถาม ว่าที่บอกว่าพอเนี่ย พอในอ่างแต่พอถึงชาวบ้านไหมเพราะว่าอ่างเก็บน้ำอยู่ต่ำกว่าหลายๆพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าและการสูบน้ำยังไม่เพียงพออย่างเช่นผมก็ยกตัวอย่างที่หนองโคบางที่ผมไปลงพื้นที่มาแล้วก็วันนี้ได้มาที่นี่ก็ทำให้รับทราบว่าปัญหาของการสูบน้ำขึ้นมาเนี่ยของเครื่องสูบหลายที่เนี่ยอาจจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงเพื่อจะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ทำให้น้ำสามารถจัดสรรปันส่วนให้ชาวบ้านใช้ได้โดยไม่เดือดร้อน อำเภอวังจันทร์เนี่ยผมพยายามจะแก้ปัญหาอยู่สี่เรื่องเรื่องที่หนึ่งคือปัญหาช้างป่า ปัญหาที่สองก็คือปัญหาถนนเส้นสามสี่สี่ ที่มืดมาตลอดแล้วก็ไฟแดงไม่มีอยู่หลายที่ ปัญหาถัดมาก็คือปัญหาเรื่องน้ำที่เป็นหัวใจสำคัญของทั้งจังหวัดระยองอ่างประแสเนี่ยเลี้ยงทั้งจังหวัดแต่ว่าการเลี้ยงทั้งจังหวัดได้แต่เลี้ยงคนในในอำเภอวังจันทร์ไม่ได้อันนี้ผมว่าไม่ถูกต้อง ทราบว่ามีปัญหาเรื่องเครื่องสูบน้ำและการสูบน้ำแต่พิกัดทั้งหมดอะทางท่านรัฐมนตรีอาจจะยังทราบไม่หมดผมเองในฐานะผู้แทนพื้นที่อะก็เลยจะขอ พูดคุยว่าแต่ละจุดมีอะไรบ้างแล้วทำเป็นโครงการเล่มใหญ่ขึ้นมาเลยแล้วไปนำเสนอทีเดียว
กลายเป็นทรัพย์สินของหลวง มันต้องแก้กฎหมายตรงนี้ เนาะ
ใช่
กฎหมายเรื่องเรื่องเรื่องตรงเนี้ย
หรือรับเรื่องนี้ไปหน่อยค่ะไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องอื่น
เราจะทำยังไงให้เป็นกฎหมายเฉพาะการกรณีเรื่องสระน้ำ
อืม ไม่มีแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวไปเช็คก่อนว่ามีกองทุนไหมแต่มันมีวิธีการของงบตรงส่วนนั้นเพราะว่างบหลวงเนี่ยถึงเวลาจริงๆเนี่ยวิธีการก็คือไม่ว่าจะเป็นดินแลกน้ำเข้าไปขุดที่ในชลประทานเนี่ยถึงเวลาจริงๆสามารถประสานงานเจ้าของพื้นที่เพื่อขอเข้าไปทำกิจกรรมได้เป็นหนังสือลายลักษณ์อักษร
ไม่มี
แล้วก็แจ้งความจำเป็นว่าสามารถทำแบบนี้แบบนั้นได้เพราะว่าผมทำแบบนี้มากับหลายที่แล้ว ผมว่าไม่ถูกต้อง แล้วก็อีกอันเดียวก็คือปัญหาเรื่องที่ดินครับที่เราพยายามจะผลักดันแก้ไขทีเนี้ยทางท่านรัฐมนตรีก็รับทราบว่ามีปัญหาเรื่องเครื่องสูบน้ำและการสูบน้ำแต่พิกัดทั้งหมดอะทางท่านรัฐมนตรีอาจจะยังทราบไม่หมดผมเองในฐานะผู้แทนพื้นที่อะก็เลยจะขอ พูดคุยว่าแต่ละจุดมีอะไรบ้างแล้วทำเป็นโครงการเล่มใหญ่ขึ้นมาเลยแล้วไปนำเสนอทีเดียวจะได้ผลักดันไปทางแพ็กเกจแล้วแก้ปัญหาได้ทั้งพื้นที่ หนองคูบางที่ผมไปลงพื้นที่มาแล้วก็วันนี้ได้มาที่นี่ก็ทำให้รับทราบว่าปัญหาของการสูบน้ำขึ้นมาเนี่ยของเครื่องสูบหลายที่เนี่ยอาจจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงเพื่อจะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ทำให้น้ำสามารถจัดสรรปันส่วนให้ชาวบ้านใช้ได้โดยไม่เดือดร้อน ทั่วทั้งพื้นที่อำเภอวังจันทร์คือในอำเภอวังจันทร์เนี่ยผมพยายามจะแก้ปัญหาอยู่สี่เรื่องเรื่องที่หนึ่งคือปัญหาช้างป่า ปัญหาที่สองก็คือปัญหาถนนเส้นสามสี่สี่ ที่มืดมาตลอดแล้วก็ไฟแดงไม่มีอยู่หลายที่ ปัญหาถัดมาก็คือปัญหาเรื่องน้ำที่เป็นหัวใจสำคัญของทั้งจังหวัดระยองอ่างประแสเนี่ยเลี้ยงทั้งจังหวัดแต่ว่าการเลี้ยงทั้งจังหวัดได้ถามปัญหาเรื่องอ่างเก็บน้ำซึ่งท่านก็ยืนยันว่าน้ำในอ่างน้ำประแสยังคงเพียงพอ สำหรับการใช้งาน
พอค่ะยังพอ
สำหรับการใช้งานในการเกษตรของปีนี้โอเคแต่ผมก็เอากระทู้ไปถามทางท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าว่ามีความเพียงพอแน่ใจใช่ไหมทางท่านธรรมนัสก็ยืนยันว่าน้ำในอ่างพอแต่ผมก็ถามกระทู้กระทู้ถามเนี่ยจะถามได้สามครั้งหน้าที่ผู้แทนก็คือต้องถามกระทู้ไปยังรัฐมนตรีเพื่อให้แก้ปัญหาครั้งที่สองผมก็ถามว่าที่บอกว่าพอเนี่ย พอในอ่างแต่พอถึงชาวบ้านไหมเพราะว่าอ่างเก็บน้ำอยู่ต่ำกว่าหลายๆพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าและการสูบน้ำอันตรงส่วนนี้ก็จะเป็นบทบาทของผู้แทนราษฎรที่จะเป็นปากเป็นเสียงแทนคนในพื้นที่ดังนั้นก็เลยคิดว่าวันที่เจ็ดเนี่ยผมจะมีการพูดคุยกับผู้ใช้น้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในมุมของเกษตรกรเนี่ยที่เป็นคนส่วนใหญ่ของคนวังจันทร์เนี่ยจะทำอย่างไรเพื่อจะรวบรวมข้อมูลประเด็นปัญหา ตั้งแต่เปิดสมัยประชุมสภามาเนี่ยผมได้ ตั้งกระทู้อ่ะโอเคเริ่มจากผมมาพบกับทางท่านผอ.จิรพงศ์เพื่อจะพิจารณางบประมาณแต่ว่าพอทราบข่าวก็อยากจะลงมารับทราบปัญหาเพราะว่าถึงเวลาเนี่ยข้อที่หนึ่งอะไรที่บอกว่าขอกรมชลไปแล้วพอถึงเวลาปุ๊บผมจะไปรื้องบประมาณในเล่มขาวคาดแดงกับเล่มเล็กว่ามีการขอไปจากชลประทานหรือไม่แล้วเราจะได้ดีเฟนถูกว่ามีผู้เดือดร้อนจริงครับ
โค่นโค่นยางกันอยู่เยอะเพื่อจะปลูกทุเรียนยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
โอเค ได้ครับ ครับโอเคก็รับทราบครับนายวิแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของจริงๆวันนี้เป็นวันที่ประชุม
ค่ะ โค่นกำลังโค่นสวนทุเรียนจะเป็นพันไร่แล้วตอนนี้
โอเค
ค่ะ
ยาง
เออเออโค่นยางโค่นยางโค่นโค่นยางโค่นยางเพื่อ
ครับ
โค่นโค่นยางไปพันไร่เพื่อปลูกทุเรียนนะคะ
อ่านึกว่าหนีน้ำ
ครับ
ได้
ครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวถ้าไง
นะคะ ก็เออวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดี ก็ที่ท่านสส ของเราได้ลงพื้นที่มารับข้อมูลนะคะมารับเอาความเดือดร้อนของที่นายกเคยไปร่วมประชุมกับนายกในจังหวัดต่างๆอ่ะโครงการนี้หลายๆคนเฝ้าเฝ้าดูแบบเฝ้าอยากจะทำ
ครับ
อ่าแต่ว่า